สวัสดีทุกคน ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เราก็ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศเกี่ยวกับ เขาจะตุดจุด ตะไล ยี่สิบล้าน บ้างยี่สิบล้าน ตอนนี้กำลังเตรียม เขากำลังเตรียม เอ่อเตรียม ดูบั้งตะไลยี่สิบล้านหลังจากจุดเมื่อสักครู่นี้ตะไล บั้งสิบล้าน บั้งสิบล้านเขาจุดไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้ก็กำลังคอย บั้งยี่สิบล้านอีกทีหนึ่งจะจุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็เพิ่ง สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกาเศษเลยสี่โมงกว่าๆของวันที่ยี่สิบเอ็ด วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะเราก็ ดูบรรยากาศ บริเวณ ถนนเส้น มุกดาหาร มุกดาหารกาฬสินธุ์อ่า ผู้คน ที่จอดรถกัน เนืองแน่นเลย ที่จอดรถกันเนืองแน่นเลยทางโน้นฝั่งทางโน้น เรามองเห็นลิบๆจอดรถคนมาดูเป็น เป็นหลาย หลายพัน หลายพันหลายหมื่นคน หลายพันหลายหมื่นคนเลยทีนี้เขามาดู อ่าเขามาดู อันนี้ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศ ของวันนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาเศษ ซึ่งเตรียม คอย ชมบั้งไฟ ชมตะไลยี่สิบล้านบั้งยี่สิบล้าน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้ก็กำลัง กำลังคอยกัน เราชมบรรยากาศเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน ที่บ้านอะไรบ้าน อ่าอยู่ที่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านกุดว่าบ้านกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่า ขอเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ